สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม พี่ตาน้อยกับน้องนำโชคหยอกกันค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ ใกล้ปีใหม่แล้วค่ะ เพื่อนๆก็พากันกลับบ้านกันเต็มเลยค่ะรถเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ ก็พาเพื่อนๆมาชม น้องนำโชคกับพี่ตาน้อยค่ะ พี่ตาน้อยกับน้องนำโชคก็หยอกกันค่ะ วันนี้กินข้าวอิ่มแล้วค่ะแต่เช้าค่ะ พี่ตาน้อยบอกนำโชคมึงอย่ากัดพี่แรงพี่เจ็บนะนำโชค ฮะ มึงกัดพี่แรงพี่ไม่เล่นด้วยนะพี่เจ็บนะน้องพี่ตาน้อยบอก เออ นั่น น้องนำโชคก็บอก น้องนำโชคหยอกค่อยๆพี่ น้องนำโชคหยอกไม่แรงหรอกพี่ตาน้อย เออพี่ตาน้อยก็บอกเออมึงอย่ากัดพี่แรงนะมึงหาเห็บให้พี่หน่อย <laughs> เออกัดเล่นๆเอานำโชคมึงทำอะไรนำโชคนำโชคมึงทำอะไรเออ <laughs> มึงไม่อยู่เฉยๆมึงกัดเฉยๆไปไรหืม นั่น นั่นพี่ตาน้อยรำคาญแล้ว รำคาญน้องนำโชค น้องนำโชค วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชมน้องนำโชคแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆน้องนำโชคหยอกไม่หยุดค่ะ นั่นนั่นจะมาหยอกแม่อีกแล้วอ้าวนั่น นั่นมึง น้องนำโชคมาหยอกแม่แล้วทีนี้ เลิกหยอกพี่ตาน้อยก็มาหยอกแม่ทีนี้อ้าว เออ มึงอย่ากัด ขากางเกงไม่แรงนะนำโชคเออ หืมมึงอย่ากัดเข้าเนื้อแม่นะกัดได้กัดแต่กางเกงนะนำโชค หืม เออ เอาชอบหยอกเอา น้องนำโชคชอบหยอกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชอบหยอกมากเลยน้องนำโชคให้เพื่อนๆชมน้องนำโชคค่ะ นั่น นั่นได้ยินเสียงนกกับมึง นั่น วันนี้น้องหมาไม่ได้ใส่เสื้อค่ะอากาศก็เย็นอยู่ค่ะเพื่อนๆเราก็ถอดเสื้อให้น้องหมาแล้ว พี่อานก็คาบเสื้อน้องไปทิ้งตรงนู้นตรงนี้หมด น้องหมาเลยไม่ได้ใส่เสื้อ วันนี้ก็ ใกล้ปีใหม่แล้ว ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยนะคะเที่ยวให้สนุกนะคะกลับบ้านแล้ว คนไหน ไม่ได้กลับก็ให้ เที่ยวให้สนุกเหมือนกันค่ะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรง ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนค่ะทำอะไรก็ให้สำเร็จกันทุกคนค่ะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมน้องหมาค่ะ น้องนำโชค น้องนำโชคก็เตรียมคุ้ยดินพี่สำเร็จก็ นอนสบายแล้วพี่สำเร็จอ่ะ พี่สำเร็จนาน มีความสุขจริงพี่สำเร็จ พี่สำเร็จมีความสุขมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชมน้องหมาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปทุกท่านค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะเพื่อนๆในปีใหม่นี้